สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราบริษัท ISACENGINEERING จำกัดกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับทางเรานะครับจะมาสาธิตครับการใช้งานฟีเจอร์ที่แถมมากับตัวตู้สาขา NEC SL สองพันหนึ่ง นะครับ นั่นก็คือฟีเจอร์นะครับ Mobile Extension นั่นเองครับ ซึ่งจะแถมมาให้ในตัวตู้สาขาด้วยกันจำนวน สี่ license เลยนะครับ ซึ่ง Mobile Extension ครับก็คือการใช้งานครับ คือนำโทรศัพท์มือถือของเราครับมาเป็น Mobile Extension นะครับ ก็คือถ้ามีคนโทรเข้ามานะครับก็สามารถที่จะนำสมาร์ทโฟนของเรารับสายได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการใช้งานเลยนะครับ ตัวโทรศัพท์มือถือสมาร์ทโฟนครับ เราจะนำมาทำเป็น Mobile Extension ที่เบอร์ สามสี่ห้า นะครับ
ต่อมานะครับจะเป็นโทรศัพท์ดิจิตอลของ NEC SL สองพันหนึ่ง นะครับ จะเป็นเบอร์ภายใน หนึ่งร้อย นะครับ
เครื่องสุดท้ายครับจะเป็น Baseline Pro นะครับ จะเป็นเบอร์ภายในนะครับ หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ การใช้งานครับเมื่อมีสายนอกโทรเข้ามาที่ตัวตู้สาขา NEC SL สองพันหนึ่ง นะครับ ก็สังเกตครับว่าสายนอกที่หนึ่งก็คือมีการใช้งานแล้วก็คือสายนี้โทรเข้ามานะครับ
ดีค่ะ ติดต่อสาขากดหนึ่ง
สายนอกที่หนึ่งครับจะติดระบบเสียงตอบรับครับ เราก็กดหมายเลขภายในที่เราต้องการโทรหาก็คือเบอร์ สามสี่ห้า ที่เป็น Mobile Extension เลยครับ สังเกตนะครับก็คือในสายนอกที่สองก็คือมีการใช้งานนะครับ ก็คือว่าจะโทรมาที่ตัว Mobile Extension แล้วนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นสายนอกที่สองโทรมาครับ เมื่อเราทำการรับสายนะครับ สายนอกที่โทรเข้ามาสายแรกนะครับ ก็จะคุยกับ Mobile Extension ของเราแล้วนะครับ ก็สามารถที่จะสนทนากันได้ตามสะดวกเลยนะครับ ต่อมาครับเมื่อเราคุยกับสายนอกเรียบร้อยแล้วเราต้องการที่จะโอนกลับเข้าไปที่เบอร์ภายในตู้สาขานะครับ ให้เรากดดอกจันสี่เหลี่ยมนะครับ จะเป็นการพักสายครับ เราก็กดหมายเลขภายในได้เลยนะครับ นี่ครับ ก็จะมาบังดังที่เบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่งแล้วนะครับ จากนั้นเราก็กดดอกจันศูนย์นะครับ เพื่อเป็นการวางสายในตัว Mobile Extension นะครับ หนึ่งศูนย์หนึ่ง ก็สามารถที่จะรับและคุยกับสายนอกแรกที่โทรเข้ามาได้เลยนะครับ ฮัลโหล ฮัลโหล test test โอเคครับ
ก็มาสรุปกันเลยนะครับ ก็คือฟีเจอร์ Mobile Extension นะครับ ก็จะใช้งานได้สะดวกมากครับ โดยที่ตัวสมาร์ทโฟนของเราครับ ไม่ต้องทำการ register ที่ตัวตู้สาขาเลยนะครับ เราแค่ทำการ config ที่ตู้อย่างเดียวนะครับ โดยโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราไม่ต้องใช้อินเทอร์เน็ตหรือ สี่จี มาเกี่ยวข้องในการใช้งานเลยครับ แค่มีสัญญาณโทรศัพท์ก็สามารถที่จะรับสายได้ทุกเวลานะครับ วันนี้นะครับทางเราบริษัท ISACENGINEERING จำกัดก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเราบริษัท ISACENGINEERING จำกัดกันอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ได้รู้นะครับว่าฟีเจอร์ Mobile Extension ครับ การใช้งานเป็นยังไงนะครับ วันนี้ทางเราจะมาสาธิตครับการตั้งค่าครับของฟีเจอร์ Mobile Extension ที่ตัวตู้สาขา NEC SL สองพันหนึ่ง ครับว่าจะต้องตั้งค่าในส่วนไหนบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยครับเราต้องเข้ามาที่เว็บ programming ของ NEC SL สองพันหนึ่ง ก่อนครับ ก็คือตัว ไอ พี ของตู้สาขาเรานั่นเองนะครับ เมื่อเราเข้ามานะครับ ให้เรามาที่ตรง System Data ครับ มาโปรแกรมที่ สิบเอ็ดศูนย์สอง ครับ นั่นก็คือ Extension Numbering นะครับ ก็คือเป็นการกำหนดเบอร์ภายในนะครับ ว่าให้ตู้สาขาเรามีเบอร์อะไรมั่งนะครับ โดยตัวอย่างนะครับ ผมจะกำหนดที่พอร์ตที่ ห้าสิบ ครับ จะเป็นเบอร์ สามสี่ห้า นะครับ ที่จะนำมาใช้เป็น Mobile Extension นะครับ ต่อไปครับให้เรามาโปรแกรมที่ สิบสามศูนย์สี่ นะครับ ก็คือ Speed Dialing Number and Name นะครับ ก็คือเมื่อสักครู่เราได้ตั้งเบอร์ไปที่พอร์ตที่ ห้าสิบ ครับ เราก็จะมาที่พอร์ต ห้าสิบ นะครับ ก็จะมีช่องให้ใส่ข้อมูลต่างๆครับ หลักๆก็จะเป็นตรง ศูนย์หนึ่ง ก็คือ number ครับ ก็คือให้เราใส่เป็นหมายเลขโทรศัพท์ที่เราต้องการจะนำมาใช้งานเป็น Mobile Extension นะครับ ซึ่งผมก็ได้ทำการใส่เป็นเบอร์ที่จะใช้งานแล้วเรียบร้อยนะครับ ต่อมาครับในช่อง ศูนย์สอง ครับ อันนี้จะใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ครับ จะเป็นชื่อนะครับ ในส่วนนี้ และที่สำคัญนะครับก็คือตรงหัวข้อ สิบสอง ครับ Type นะครับ ให้เราเลือกเป็น Mobile นะครับ เมื่อทำการเลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ให้กด Save นะครับ จากนั้นมาโปรแกรมที่หมวดสุดท้ายนะครับ ก็คือ สิบห้า ยี่สิบสอง นะครับ ก็คือการ Set Mobile Extension Setup นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับ ในส่วนของ Extension ครับ ก็คือให้เราเลือกเป็นเบอร์ สามสี่ห้า นะครับ ที่เราตั้ง Type เป็น Mobile และอยู่พอร์ตที่ ห้าสิบ นะครับ ที่เราได้ทำการเพิ่มไว้เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ ต่อมาครับ ในหัวข้อ ศูนย์หนึ่ง ครับ Mobile Extension Target Setup ครับ ให้เราเลือกเป็น ห้าสิบ ครับ ก็คือพอร์ตที่ ห้าสิบ ที่เราได้ทำการเซตค่าเบอร์ไว้ที่เบอร์ สามสี่ห้า นั่นเองนะครับ จากนั้นก็ทำการกด Save นะครับ ก็จะเป็นการเซตค่าเรียบร้อยแล้วนะครับ สังเกตได้ที่จากมาที่ตรง License Upload ครับ ก็จะมีการบอกครับว่า License Mobile Extension ที่แถมมากับตัวตู้นะครับ ที่มีมาให้ สี่ License นะครับ จะมีการใช้งานไปแล้ว หนึ่ง นั่นก็คือเบอร์ สามสี่ห้า นั่นเองนะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการตั้งค่านะครับ ฟีเจอร์ Mobile Extension ของตัวตู้สาขา NEC SL สองพันหนึ่ง นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะติดต่อสอบถามมันเข้ามาได้เลยนะครับ วันนี้ทางเราบริษัท ISACENGINEERING จำกัดขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ